วัสดีค่ะพบกับ June and Khaow อีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราพาทุกคนนะคะมาไหว้พระที่วัด
สวัสดีค่ะพบกับ June and Khaow แล้วนะคะ หนองพงนกนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ อยู่ที่ฐานบินนะคะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนคร
ปฐม
ใช่แล้วค่ะ ก็คือแบบไม่เคยมาเลยนะ เพราะว่ามันไกลจากบ้านเรามากเลย ครั้งนี้คือผ่านมาจากเชียงเม้งเนาะ เราก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูนะคะก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ June and Khaow ด้วยนะคะกดแชร์
เห็นไหมสวยมาก เดี๋ยวไปดูกัน
ตอนนี้รวงข้าวก็ยืนอยู่ข้างหน้าวัดแล้วนะคะ ทุกคนเป็นพระพุทธรูปนะคะ ใส่เครื่องจักรพรรดินะคะ ทุกคนก็
ใช่ คือแบบ
สวยมากๆเลยพระองค์ใหญ่มากๆเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีแบบว่าก่อสร้างนะคะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์สีทองนะเห็นไหม คือสวยมาก คือแบบ สีขาวอลังการเลยเนาะน้องข้าวเนาะ
ใช่
เดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บนึงเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกัน
ข้างใน
สวยมาก
เห็นหมาที่ไหนไม่ได้เลย เราจะเล่นตลอด มานี่ มานี่แล้ว มานี่ ยังไงวะยังไง
กลับบ้านไหมล่ะ
ไม่เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ ไอ้ยิงอ่ะ หน้าตาแบบ
อืม เหมือนซุกี้
เหมือนซุกี้ นี่ก็เป็นบริเวณข้างในนะคะทุกคน ไม่เข้ามา
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเข้าอุโบสถนะ หรือโบสถ์นั่นเอง น่าจะเป็นโบสถ์หลังใหม่เนาะ อุ๊ยกบสะดุด ลมเย็นมากเลยวันนี้ ข้างในนี้จะเป็นแบบ อารมณ์ไม้เนาะ
สวย
ว้าวสวยเนาะ กว้างมากเลยอ่ะ เดี๋ยวจะ ไปปิดทองกันนะ ว้าว
เดินทางกลับกันได้นะ100 บาทของท่านถือว่าได้ร่วมสร้างอุโบสถหลังนี้ไปด้วยกัน เป็นส่วนหนึ่งของความงามภายในอุโบสถหลังใหญ่หลังนี้ไปด้วยกันสามารถร่วมบุญกันได้นะถือว่าเป็นการเสริมบุญต่อก่อบุญใหม่ เติมกำไรชีวิตให้กับบรรดาท่าน
ใหญ่ไหม
สวยมาก
สาธุชนทั้งหลายเป็นการสร้างพระแทนตัว มีโอกาสเดินทางมาพบเจอชุดสังฆทานไปแล้วไม่อยากให้ ตลอดกาลนานเทิน สาธุโยมยกพาพระพุทธรูปถวายพระกันได้เลยนะยกให้พ้นพื้นไปเลย
จะดึงเสื้อข้างในทำไมวะป้า
นี้ไปด้วยกันเชิญชวนทุกท่านนะ ร่วมบุญกันได้ทุกท่านทุกคน รวบรวมปัจจัยถวายสังฆทานร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสวยงามกันได้ บุญที่ท่านทำในวันนี้จะส่งผลให้ต่อไปนี้ท่านทั้งหลายประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีงามเชิญชวนทุกท่านนะ รวบรวมปัจจัย
ทุกคนที่นี่นะคะ มีแบบว่าเซียมซีลงหายด้วยนะเดี๋ยวจะให้พี่ข้าวจับ อันนี้จะ ออกวันที่ 16 เมษายน หยิบมา2เลข
เดี๋ยวทุกท่านร่วมบุญได้เลยเดี๋ยวเราจะได้กล่าวคำถวายด้วยนะ
ลูกนี้
2 ลูก
น้องนะ
2 ลูก 13 กับ 14
13 14
อันนี้พี่ข้าวใช่ไหมเดี๋ยวตาเราบ้าง เอาสับหายไหมสับหายคนละหาย16 เมษายน 4 22 16 เมษายน เดี๋ยวมาดูกัน
ตั้งนะโมสามจบกันเลยนะนะโมตัสสะภะคะวะโต
สาธุสาธุ
และนี่นะคะอยู่บริเวณตรงด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นปู่กุมารนะคะ ก็
ปู่กุมารหนุนดวงกับปู่กุมารเพิ่มพูน
ใช่ปู่กุมาร เพิ่มพูนเงินมา
เดี๋ยวให้พี่ข้าวล้วงไหเซียมซี
เราจะ
ล้วงเลย
แล้วเราจะต้องอันนี้ไหมว่าถ้าเราถูกหวยเราจะต้อง
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ถ้ามันถูกเราจะเอามาให้
ใช่ ของเอียบนไปแล้ว บอกว่าถ้าถูกน่ะ เราจะเอานำจักรยานมาถวาย หุยมีปลาด้วยอะทุกคน สองเลขสองเลข 54เราไปกลับเลขกันเองนะ เราล้วงมาสองที่เด้อ โอเค สาธุขอให้แม่นๆนะ
และนี่ก็คือวัดหนองพงนกนะคะ ทุกคนเป็นไงคะทุกคนสวยไหมคะ สวยใช่ไหมก็ถ้าใครว่างนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ วัดหนองพงนกนะคะ อยู่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ก็มากันได้นะสวยมากๆเลยก็ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ June and Khaow และเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย